ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อนหน้านี้นะครับ แนวคิดของเกมจำลองการใช้ชีวิตเนี่ยมันถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากๆ และจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมแนว Life Simulation เนี่ยมันก็เกิดขึ้นเมื่อ The Sims ได้เปิดตัวครับ เกมแนว Life Simulation เนี่ยกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งในแง่ของจำนวนผู้เล่นและก็มูลค่าของตลาดครับ หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เกมแนว Life Simulation ได้รับความนิยม มันคือความรู้สึกควบคุมได้ครับ อีกหนึ่งเสน่ห์ของเกมแนวนี้เนี่ยมันก็คืออิสระในการใช้ชีวิตตามแบบที่เราต้องการครับ เราเนี่ยสามารถจะออกแบบโลกของตัวเองได้โดยไม่มีข้อจำกัดหรือว่าแรงกดดันทางสังคม เราจะเลือกทำงานอะไรก็ได้ จะเลือกใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ ไม่มีใครเนี่ยมาตัดสินเรานะครับ สำหรับหลายๆคนแล้วนะครับ เกมแนว Life Simulation เนี่ยเป็นเหมือนยารักษาความวุ่นวายในชีวิตจริงเลยนะครับพวกมันเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในโลกเสมือน จะเป็นโลกที่สะท้อนชีวิตจริงของเรา หรือว่าเป็นโลกที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพื่อนๆชาวเกมเมอร์เคยอยากลองใช้ชีวิตในแบบที่มันแตกต่างจากที่เป็นอยู่ทุกวันนี้บ้างไหมครับ บางวันเราอาจจะอยากลองเป็นนักออกแบบบ้าน บางวันเราก็อาจจะอยากลองฝึกทักษะในการเข้าสังคมนะครับ หรือแม้แต่บางวันเนี่ยเราอาจจะอยากลองสร้างเมืองทั้งเมืองขึ้นมาด้วยตัวของเราเอง ผ่านเกมต่างๆที่มันมีอยู่บนท้องตลาดครับ นี่แหละครับมันคือเสน่ห์ของเกมแนวจำลองชีวิต หรือว่าเกม Life Simulation ที่กำลังมาแรงขึ้นเรื่อยๆในอุตสาหกรรมเกมครับ หนึ่งในเกมที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือ inZOI ที่เพิ่งเปิดตัว Early Access ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานี้นะครับ และทำสถิติผู้เล่นพร้อมกันบนสตรีมทะลุ ห้าหมื่น คนในชั่วโมงแรก ก่อนจะทำยอดผู้เล่นพร้อมกันบนสตรีมทะลุที่ แปดหมื่น คน หลังจากวางจำหน่ายได้ไม่ถึง หนึ่ง วันครับ inZOI เป็นเกมจำลองการใช้ชีวิตสไตล์เกาหลี โดยสตูดิโอและผู้จัดจำหน่ายสัญชาติเกาหลีนะครับจริงๆเกมนี้เนี่ยได้รับความสนใจมาตั้งแต่เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ โดยภาพที่น่ารัก ระบบที่มันสมจริง และดูเหมือนว่าจะกลายมาเป็นคู่แข่งคนสำคัญของ The Sims เจ้าพ่อเกม Life Simulation ที่ยังไม่เคยมีใครโค่นได้ครับ แต่เกมแนวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราลองมองย้อนดูกันจริงๆแล้ว มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกในยุคของ The Sims นะครับ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้มันสามารถพัฒนาและได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่องวันนี้เราจะลองมาย้อนดูที่มาของเกมแนวนี้กันครับ และก็จะมาสำรวจกันดูด้วยว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เกมแนวนี้กลายมาเป็นเกมที่มาแรงที่สุดในปัจจุบันครับ เกม Life Simulation หรือว่าการจำลองชีวิต มันคือเกมที่ออกแบบมาให้ผู้เล่นได้สัมผัสกับประสบการณ์การใช้ชีวิตเสมือนจริง ผ่านการสร้างและก็ควบคุมตัวละครในโลกจำลอง ที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมและก็ตัวละครอื่นๆได้ เกมประเภทนี้มักจะให้ความสำคัญกับการพัฒนาความสัมพันธ์ การทำงาน หรือว่ากิจวัตรประจำวันต่างๆครับ ทำให้ผู้เล่นสามารถจะทดลองเลือกเส้นทางชีวิตที่มันแตกต่างกันได้ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อนหน้านี้นะครับ แนวคิดของเกมจำลองการใช้ชีวิตเนี่ยมันถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากๆ จุดกำเนิดของเกมแนวนี้เราสามารถจะย้อนกลับไปได้ไกลถึงการศึกษาด้านปัญญาประดิษฐ์และก็สิ่งมีชีวิตจำลอง ซึ่งเป็นแนวคิดที่พยายามจะสร้างสิ่งมีชีวิตเสมือนที่เราเนี่ยสามารถจะพัฒนาและก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ตามสภาพแวดล้อมครับหนึ่งในต้นแบบที่มันเก่าแก่มากที่สุดเลยนั่นก็คือ Conway's Game of Life ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ ซึ่งแม้จะเป็นเพียงแค่การจำลองพฤติกรรมของเซลล์ในรูปแบบของกฎทางคณิตศาสตร์ ไม่ได้เป็นเกมในความหมายที่เราเนี่ยเข้าใจกันนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดเกมที่มันมีความซับซ้อนขึ้นในเวลาต่อมาครับทีนี้ถ้าหากว่าเราพูดถึงเกมที่เริ่มต้นแนวคิดการจำลองชีวิตเชิงพาณิชย์เนี่ยหนึ่งในเกมแรกๆเลยนะครับ นั่นก็คือเกม Little Computer People ที่เปิดตัวออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บนเครื่อง Commodore หกสิบสี่ ครับ เกมนี้เขาให้ผู้เล่นพิมพ์คำสั่งเพื่อจะตอบโต้กับตัวละครในบ้านจำลอง นับว่าเป็นต้นแบบสำคัญของเกมแนว Virtual Life ที่พัฒนาสู่ยุคต่อมาครับถัดมาครับในช่วงกลางยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เกมแนวสัตว์เลี้ยงเสมือนจริง เช่น Pets แล้วก็ Tamagotchi เนี่ยก็ได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกัน Creature ก็ได้ก้าวไปอีกขั้นด้วยการนำเอาปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ นะครับ และก็ Genetic Algorithm เนี่ยมาใช้ สิ่งมีชีวิตในเกมนี้มันสามารถจะเรียนรู้ พัฒนา และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามประสบการณ์ที่ได้รับมาครับ ทำให้มันกลายมาเป็นเกมแรกที่นำเอาแนวคิด Artificial Life มาสู่เกมเพื่อความบันเทิงอย่างเต็มรูปแบบครับ และจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมแนว Life Simulation เนี่ยมันก็เกิดขึ้นในปี สองพัน เมื่อ The Sims ได้เปิดตัวครับ โดยนำเอาแนวคิดจาก Little Computer People มาพัฒนาให้มันสมจริงมากยิ่งขึ้น ผู้เล่นเนี่ยสามารถจะควบคุมชีวิตของตัวละคร ตั้งแต่การสร้างบ้าน การทำงาน ไปจนถึงปฏิสัมพันธ์ทางสังคม และได้รับคำวิจารณ์ว่าเป็นเกมที่มันไม่เหมือนใครครับโดยเกมในลักษณะแบบนี้นะครับ เรามักจะเรียกว่าเป็น Social Simulation ก็คือเป็นแขนงหนึ่งของเกม Life Simulation อีกทีหนึ่งนะครับ ที่จะเน้นไปที่ความสัมพันธ์ และก็การใช้ชีวิตร่วมกับตัวละครอื่นๆครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ทางด้านของ Animal Crossing ซึ่งเปิดตัวในปี สองพันหนึ่ง เนี่ย ก็นำเสนอประสบการณ์ที่มันแตกต่างออกไป ถึงแม้มันจะเป็นเกมที่ไม่ได้มีเป้าหมายตายตัว แต่ให้ผู้เล่นได้ใช้ชีวิตในหมู่บ้านเล็กๆ อย่างอิสระไปเรื่อยๆ ซึ่งมันตรงกับความต้องการของผู้เล่นที่อยากจะใช้ชีวิตแบบ slow life ในโลกเสมือนจริงครับ เกมแนว Life Simulation เนี่ยกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งในแง่ของจำนวนผู้เล่นและก็มูลค่าของตลาดครับ ในปี สองพั พันยี่สิบสาม ตลาดเกมแนวนี้มีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และคาดว่าจะเติบโตกลายเป็น สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในปี สองพันสามสิบสอง ด้วยอัตราการเติบโตเฉลี่ยประมาณ สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ การเติบโตนี้มันสะท้อนให้เห็นแนวโน้มที่เปลี่ยนไปของอุตสาหกรรมเกม ด้วยปัจจัยสำคัญหลายประการด้วยกันครับ ประการแรกนะครับ นั่นก็คือประสบการณ์เกมที่มันสมจริงและก็ดื่มด่ำมากขึ้นครับ เกมแนว Life Simulation เนี่ยมีจุดเด่นที่การจำลองชีวิตอย่างละเอียด ทำให้ผู้เล่นสามารถสัมผัสประสบการณ์ที่มันใกล้เคียงกับโลกจริงๆ หรือแม้แต่สร้างชีวิตใหม่ในแบบที่เราต้องการได้ เทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าขึ้นเนี่ยอย่างเช่น เอ ไอ วี อาร์ และก็ เอ อาร์ มันช่วยยกระดับประสบการณ์การเล่นให้มีความสมจริง และก็มีการปฏิสัมพันธ์มากขึ้นครับ มันก็เลยส่งผลให้เกมแนวนี้ได้รับความสนใจจากผู้เล่นที่มองหาเกมที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเหมือนได้ใช้ชีวิตจริงๆนั่นเองครับ ปัจจัยประการที่สองนะครับ นั่นก็คือความต้องการประสบการณ์เสมือนที่มันเพิ่มขึ้นครับโลกในปัจจุบันนี้นะครับ มันก็เต็มไปด้วยความเครียดแล้วก็ความกดดันถูกไหมครับ หลายคนเขาจึงมองหาเกมที่ให้ความรู้สึกเหมือนได้หลีกหนีจากโลกแห่งความเป็นจริง และก็สร้างประสบการณ์ในแบบที่พวกเขาต้องการครับ เกมแนว Life Simulation เนี่ยมันเปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้สร้างชีวิตขึ้นมาใหม่ ตั้งแต่การจัดบ้าน การสร้างเมือง ไปจนถึงการบริหารธุรกิจเสมือนครับ ซึ่งมันตอบสนองความต้องการของผู้เล่นที่อยากจะออกไปสำรวจโลกที่มันแตกต่างจากความเป็นจริงปัจจัยประการที่สามครับ นั่นก็คือการเติบโตของเกมที่รองรับผู้เล่นหลายแพลตฟอร์มครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเลยครับที่ช่วยขยายตลาดของเกมแนวนี้ นั่นก็คือการรองรับการเล่นแบบข้ามแพลตฟอร์ม หรือว่า cross platform นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี คอนโซล หรือว่ามือถือก็ตาม สิ่งนี้เนี่ยมันทำให้ผู้เล่นเขาสามารถจะเข้าถึงเกมได้ง่ายมากขึ้น ช่วยให้เกมเนี่ยสามารถจะพัฒนาไปสู่ Metaverse หรือว่าโลกเสมือนที่ผู้เล่นสามารถจะใช้ชีวิตร่วมกันได้แบบไร้ขอบเขตครับ และปัจจัยประการสุดท้ายนะครับ มันคือการใช้ เอ ไอ และการสร้างเนื้อหาโดยผู้เล่น หรือว่า User Generate Content ครับ เกมแนว Life Simulation ในปัจจุบันนะครับ เริ่มมีการใช้ เอ ไอ เพื่อสร้างโลกในเกมที่มันมีความสมจริง และก็มีความเป็นไดนามิกมากขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่น NPC ภายในเกมที่สามารถจะตอบสนองตามสถานการณ์ หรือว่าการสร้างเรื่องราวที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามพฤติกรรมของผู้เล่น นอกจากนี้ครับ เกมหลายๆเกมนะครับเขาก็ยังเปิดโอกาสให้ผู้เล่นเนี่ยได้สร้างแล้วก็แบ่งปันคอนเทนต์ของตัวเองได้ เช่นการออกแบบบ้าน การออกแบบเมือง หรือแม้กระทั่งระบบเศรษฐกิจภายในเกม ซึ่งช่วยเพิ่มความหลากหลายของประสบการณ์การเล่นเกมครับสำหรับหลายๆคนแล้วนะครับ เกมแนว Life Simulation เนี่ยเป็นเหมือนยารักษาความวุ่นวายในชีวิตจริงเลยนะครับ พวกมันเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในโลกเสมือน จะเป็นโลกที่สะท้อนชีวิตจริงของเรา หรือว่าเป็นโลกที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันครับ หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เกมแนว Life Simulation ได้รับความนิยม มันคือความรู้สึกควบคุมได้ครับ ในชีวิตจริงเนี่ยมันก็จะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนถูกไหมครับ มีทั้งปัจจัยที่เราควบคุมได้ และก็ปัจจัยที่เราเนี่ยควบคุมไม่ได้ แต่ว่าในเกมเนี่ยทุกอย่างทุกการกระทำนะครับ มันจะมีผลลัพธ์ที่แน่นอน และก็มักจะมีรางวัลเสมอครับ จากแง่มุมทางด้านของจิตวิทยานะครับ สิ่งนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่า locus of control ครับ หรือว่าแนวคิดเรื่องจุดศูนย์กลางของการควบคุม คนที่รู้สึกว่าสามารถควบคุมสิ่งต่างๆในชีวิตได้ มักจะมีความสุขและก็มีความพึงพอใจมากขึ้นครับ ในขณะที่คนที่รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้เต็มไปหมดเลย ก็มักจะมีความเครียดที่สูงกว่าครับ เกมแนว Life Simulation เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเป็นกลุ่มคนกลุ่มแรกนะครับ มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายและก็รู้สึกมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับ อีกหนึ่งเสน่ห์ของเกมแนวนี้เนี่ยมันก็คืออิสระในการใช้ชีวิตตามแบบที่เราต้องการครับ เราเนี่ยสามารถจะออกแบบโลกของตัวเองได้ โดยไม่มีข้อจำกัดหรือว่าแรงกดดันทางสังคม เราจะเลือกทำงานอะไรก็ได้ จะเลือกใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ ไม่มีใครเนี่ยมาตัดสินเรานะครับ ซึ่งมันก็จะตรงกันข้ามกับโลกความเป็นจริงครับ ที่เราเนี่ยมักจะต้องรับมือกับความคาดหวัง และก็มักจะมีมาตรฐานทางสังคมครับ ที่สำคัญนะครับ เกมสไตล์นี้ยังเป็นพื้นที่สำหรับการสร้างสรรค์ แล้วก็ทดลองสิ่งใหม่ๆครับ มันเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเรานะครับ และก็ทดลองรูปแบบการใช้ชีวิตที่มันมีความหลากหลายได้ครับ อย่าง The Sims นะครับเขาก็จะให้เราสร้างตัวละครที่สะท้อนตัวตนของเรา หรือแม้แต่ลองใช้ชีวิตในแบบที่เราเนี่ยไม่เคยกล้าที่จะทำในโลกจริง ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่า Self Determination Theory นะครับ ที่จะอธิบายว่าแรงจูงใจของมนุษย์เนี่ยมันจะเกิดมาจาก สาม ปัจจัยหลักๆด้วยกันครับ นั่นก็คือ Autonomy Competence และก็ Relatedness ครับ ซึ่งเกม Life Simulation นะครับ มันมอบทั้ง สาม อย่างนี้ให้กับเราเลย เราสามารถจะกำหนดเส้นทางชีวิตของตัวละครได้ก็คือ Autonomy นะครับ เราสามารถจะฝึกฝนทักษะให้มันได้ด้วย อันนี้ก็คือ Competence นะครับ และก็เราสามารถจะสร้างความสัมพันธ์ภายในเกมได้ด้วย อันนี้ก็คือ Relatedness นั่นเองครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเติมเต็ม และก็มีความสุขมากขึ้นครับ ถึงแม้บางคนอาจจะมองว่าการใช้เวลาไปกับเกมเหล่านี้มันดูเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่ในโลกความเป็นจริงแทบจะตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่คำตอบเนี่ยมันอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดครับ มันเป็นเพราะว่าเกมแนวนี้มอบโลกที่เราสามารถจะเป็นตัวของเราเองได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกลัวความล้มเหลวหรือว่าแรงกดดันจากโลกความเป็นจริงนั่นเองครับ นี่แหละครับมันคือเหตุผลที่ว่าทำไมคนเราถึงชอบเล่นเกมแนวนี้นั่นเองครับ อย่าง inZOI เองนะครับก็ถือกำเนิดขึ้นมาในยุคที่เทคโนโลยีเนี่ยพัฒนามาไกลพอสมควรแล้ว และก็อาจจะกลายมาเป็นอีกหนึ่งเกม Life Simulation ที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่มากที่สุดครับ สำหรับใครที่ได้ลองเล่นแล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ ก็สามารถมาแชร์ความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่ง The Generation กันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับเกม หรือว่าเรื่องที่มันมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเกมของเราแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ